7,990 บาท 8,000 เหลือ 10 บาทเนี่ยผู้จัดการยังว่ายังไงไม่รู้ดูหน้าผู้จัดการแบบเริ่มบูดอีกแล้วครับพี่น้อง 80,000 กว่าไม่ได้ใครอยากได้ไมค์ซาราโมนิกนะครับ 4,500 บาทขาดตัวโอนเข้าบัญชีนี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นนายเกษมโพเมืองห้ามโอนเด็ดขาด
อันนี้ กลับมาถึงเชียงรายนะครับพี่น้อง กลับมาถึงเชียงรายปุ๊บก็คลิปก่อนหน้าถ้าใครดูช่องครัวลุงเด่น Family ใช่ไหมใช้เงินจนหมดใช่ไหมวันนี้มาถึงเชียงราย
ไม่มีแรงพูดแล้วตอนนี้ไม่มีแรงพูดอะไรทั้งนั้นแล้ว
ฮะ พูดหน่อยสิทริปการเดินทางทริปนี้ของเรา
ขอบคุณนั่นแหละค่ะ
อันนี้พระเอกกำลังหลับเลยเอ้า
เอาตื่นแล้วเหรอ
ตื่นอยู่เหรอ ไปกิน KFC ใช่เหรอ
ตื่นแล้ว จะกิน KFC ไหมลูกถึงแล้ว
ไปซื้อไมค์ซาราโมนิกมาได้อาทิตย์เดียว สวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family นะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะอุ้ยชนรถเขา
ซื้อไมค์มา ตัวนี้ตัวดีด้วยตัว limited ด้วย ไมค์ซาราโมนิกตัว limited สติกเกอร์ยังทันได้แกะเลยเนี่ย
หายใจไม่เต็มปอดเลย
หายไปอันหนึ่ง คือตัวนี้เป็นตัวส่งตัวนี้ตัวรับจะมี2ตัวตอนนี้ตัวนี้มันหายไป
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็คือตอนนี้ถ้าใช้ได้คนเดียวอ่ะ นะอีกคนหนึ่งก็จะไม่มี แล้วเราจะต้องเดินทางไกล
ลุงเด่นไม่ยอม ลุงเด่นไม่ยอมค่ะ
แล้วเราจะต้องได้เดินทางไกลเราจะไปไม่ใช่ไม่ยอมเราต้องได้เดินทางเราต้องได้ใช้อ่ะของมันต้องใช้ แล้วทำไงดี
ควักตังค์ลุงเด่นดีควักตังค์ตัวเอง
ฮะ ไปเดินไหม ฮะ ไม่อยู่นี่นะ รับประตูนะเปิดกระจกก่อนนะ
ให้ดูกางเกงนี่ก่อนสิ
ไปไหม อ๋อ
สรุปจะไปหรือไม่ไปล่ะ
ไป
เอาไปเอาเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึง
ไปอยู่อย่ารอก่อน รอแป๊บนึงค่ะ
ก็คือมันอาจต้องได้ขอเงินเบิกเงินหน่อย เดือนนี้
เบิกอีกแล้วเดือนแล้วก็อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่เดือนอาทิตย์ก่อนเพิ่งซื้อไป
เออ ยังไม่ถึงเดือนเลยอ่ะ
เขามีโปรโมชั่นจนถึงแค่วันที่16นี่เอง จาก 9,990 บาท ลดเหลือ
โอเซ
เดี๋ยวไปดู
น้ำในหูไม่เท่ากันแล้วรู้สึก
เท่าไหร่
โอ้รับหน่อยเซมากเลยตอน
ทำไงเนี่ยเดี๋ยวจะขายต่อนะ
ขายต่อให้ใครอีกอะ
อันนี้สำหรับคนที่เอาไปไลฟ์สดขายของหรือว่าถ่ายคลิปคนเดียวอ่ะแบบว่ามันมีสายไมค์ต่อให้ด้วยนะครับเรามีตัวต่อใส่มือถือแล้วใส่ DSLR ได้
อ่าฮะปองคุณรีบเปลี่ยนกางเกงตอนนี้
ไปเปลี่ยนกางเกงเดี๋ยวไปให้คุณเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
ไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลดีกว่า น้ำในหูไม่เท่ากัน
เดี๋ยว
ทางลงทางนี้เหรอ
โอ้เจ
นี่แหละทางลงประจำ
โอ้โห
ตอนมาซื้อก็ลงทางนี้แหละ
โอ้โหพอถ้าได้เสียตังค์นี่ต้องลงทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ต้องแอบเข้าหลังบ้านหน่อย
ทางในตำนาน ทางในตำนาน
วันนี้เรามาถึงเซ็นทรัลเชียงรายนะครับเดี๋ยวเราจะพักแค่วันเดียว แล้วเราก็จะเดินทางอีสานกันต่อนะ
จ้า
ทัวร์อีสานกัน นี่ก็
ค่ะ
จะพาไปดูร้านประจำผมจะซื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำผมซื้อร้านนี้หมดแหละนะตามมา
ค่ะ
Big Camera ครับร้านประจำปกติผมก็ซื้อนี่แหละแล้วก็ น้องเขาที่นี่บริการรักเหมือนน้องชายรู้จักกันดีก็มาซื้อของประจำครับมาสวัสดีน้องบ่าวสวัสดีเอเนาะน้องบ่าวผมนี่แหละก็คือสวัสดีครับ
ได้ครับผม สวัสดีครับผม
ผมปรึกษาเรื่องกล้องเรื่องทุกอย่างแหละจะมาปรึกษาที่นี่แหละ
โอเค
วันนี้โทรมาปรึกษาเมื่อวานแล้วว่า
เอามาเลยครับ
มันหายไปอันนึงเนี่ยซื้ออันเดียวขายไหม
<laughs>
Big Camera เชียงรายครับอยู่ตรงเซ็นทรัลเห็นไหมโอ้เสียดายมากเลยอ่ะ
ขนาดเลือกสีส้มขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
ขนาดสีส้มนี่น่าจะเวลามันหายนี่มันน่าจะเจอง่ายนะ
ยังหายอยู่เลยครับ
ยังหายอีก
มันเป็นเซตนะครับ
ใน
ถ้า
ตัว
ผมว่ามัน ตอนรับกับตัวทรงเนี่ยเขาน่าจะ
มันเหมือนสัญญาณวิทยุเนาะ
ครับมัน
มันเหมือนกับสัญญาณวิทยุ
เหมือนสัญญาณวิทยุครับ
สื่อสารเนี่ยนะตอนนั้นยังมีอยู่ใช่ไหมเนี่ย limited ใช่ไหม
ตัวตัวไหนครับ
ตัวนี้แหละ
มุดเลยครับ
อ้าว
มุดเลยเหรอ
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย แม่นครับอ๋อ นี่รถ
ฮะ คนนั้นก็ซื้อ
เออแม่นแล้วครับแม่นแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่
นี่จะเหลือ79เหมือนกันครับ
โอ้พี่น้อง
1,990
7,990 บาท 8,000 เหลือ 10 บาทเนี่ยผู้จัดการยังว่ายังไงไม่รู้เนี่ย
เป็นยังครับอนุมัติแล้วครับ
อันแล้วอันนี้มันพ่วงต่อกันสัก3 อันได้ไหมสมมติเราใช้เนี่ยตัวเนี้ย
มัน
ที่
แบ่งช่องสัญญาณแค่สองอันนะครับ
จริงมันจะไม่ที่จริงมันจะมีสัญญาณเหมือนกับวิทยุนะว่าช่องอะไรช่องอะไรมันจะมีรหัสไหมบอกเกิดว่ามันใช้ได้3
ครับ
อันนี้ดีเลยเนาะ
ตัวอันนี้มันน่าจะ กำหนดไว้นะครับมันน่าจะล็อกสัญญาณไว้นะ
ครับ
ใช้ได้แค่สองคือมันแพ้ได้แค่สองเต็มที่นะครับ ครับถ้าเปิดสังเกตมันจะ
ก็ ครับ แต่ตัวนี้ถ้าอันเดียวเนี่ยเขาขายที่นี่อย่าง
สอง
5,000 กว่าบาทใช่ไหม คือสำหรับคนเอาไปไลฟ์สดอย่างเงี้ยจะใช้คนเดียวเนี่ยมันจะใช้อันนี้เป็นตัว
ครับถ้าเซต5,000มันก็จะเป็นตัวรับตัวทรงนี่ครับ
รับอันนี้เป็นตัวส่ง มีสองอันนี้นะคือตัวนี้นะอย่างนี้นะ5,000
แม่นครับ
กว่าบาทเนาะ
แม่นครับ
5,400อะ
ครับ5,000ตอนนี้เหลือ
เท่าไหร่
5,300
จาก 6,700 หรือ 5,300 นี่ผมจะขายเท่าไหร่นี่ถ้าว่าคิดว่าถ้าขายได้เท่าไหร่เนี่ยขายให้คนข้างนอกเนี่ย
5,300
ใช้ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ มีใบรับประกันจาก Big Camera เซ็นทรัลเชียงรายนี่นะครับตอนนี้นะ ขายสัก 4,500 ได้ไหม
โอ้
สมมติ
4,500นี่ก็น่าจะเอากันนะครับ
ฮะ
ถูกเลยนะครับ4,500
นะขาย 4,500 เนี่ยสองอันเนี่ยขาย 4,500 พร้อมตัวชาร์จอย่างนี้นะ
ครับ
ก็ผมจะขายตรงนี้แล้วมาซื้อตัวนี้ไง
<laughs>
สำหรับคนที่เขาขายออนไลน์หรือเขาใช้คนเดียวมันก็ซื้อได้เนาะ
ครับถ้าคนดีเขาใจอันเดียวอ่ะ
ที่เขา
คุ้มอยู่นะครับผมว่าคุ้มนะ
นะ สัก 4,500 เนี่ยซื้อไปที่เดียวมีใบรับประกัน1 ปีจากศูนย์ Big Camera ที่นี่เลยจากศูนย์เลยเอาตัวนี้แหละ อันนี้เดี๋ยวจะไปหาขายเอาใครสนใจก็ทักเพจมาได้
<laughs>
ไมค์กิ๊บ หรืออยากได้ตัวนี้นะ อยากได้กล้อง mirrorless อีกตัวหนึ่งมันคุณภาพแบบ ดูหน้าผู้จัดการแบบเริ่มบูดอีกแล้วครับพี่น้อง80,000 กว่า 70,000 กว่าไม่รวมเลนมั้งเลนอีกแล้วแต่ว่าจะเอาตัวไหนนะ แต่นี่มาแล้วนะ <laughs> นี่
คำไม่ออกเลยตอนนี้
รุ่น Limited Edition เป็นสีส้มแทนตัวเดิมนี้ ตัวเดิมนี่ขายมา 4,500 ขายไหม
ใครจะขายอ่ะ
เราจะขายเผื่อ FC อยากได้ใครที่แบบไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปคนเดียวประจำไม่ได้ถ่ายคู่ ไม่ได้ถ่ายคู่ก็ซื้อไปคือถ่ายคนเดียวใช้คนเดียวได้ไง ที่
สงสัยว่าลุงพูนแน่นอนเลยเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่ใครจะเอาก็จะขาย 4,500 พอ
โอ้
ซื้อ
ซื้อ 10,000
7 ซื้อเท่าไหร่เนี่ย7,990 บาท
7,000อ๋อเหรอ
10 บาท 8,000อ่ะขาย 4,500 ซื้อไปอาทิตย์เดียว
อ๋อขาย
มีกล่องครบนะกล่องนี้อยู่บ้านมาครบมีสายทุกอย่างครบหมด
ยังไม่ถึงเดือนเลยอ่ะ
อาทิตย์กว่า
ใช้ ใช้ไม่กี่คลิปเอง
นี่เด่นถ้าจะเอาตัวนั่นแตนตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้เหรอ
ของรถ
ตัวนี้
มันราคาพอๆกันครับ
แล้วตัวนี้ไม่มีไม้เหรอครับไม่มีฐานไหม
ตัวนี้
ใส่ฐานเหรอ
ใช่ครับใช่ทานกระดุมนะครับ
แต่ตัวนั้นผมเห็นเขาใช้มันก็สวยดีนะ แต่เขาก็สั่งจากร้านนี้นะ อันนี้ออนทัวร์ใช้ตัวนั้นผมเห็นมันสวยดีจะเอาใส่มิ
สั่งออนไลน์เนี่ยเลยครับ
เอาใส่ออนไลน์
ครับ
แต่เขาบอกส่งจากบิ๊กคาเมล่าเชียงราย
เอาเหรอครับ
เนี่ย
เอาแสดงว่าส่งไปให้กัน
ก็ไม่รู้ก็เนี่ยมันก็บอกว่าส่งจากบิ๊กคาเมล่าเชียงรายไปให้เนี่ย
อ่า
ร้านค้าอยู่ที่บิ๊กอันนี้บอกมาซื้อนี่เลยเพราะว่าของสินค้าอยู่ที่บิ๊กคาเมล่าเชียงราย
อ๋อ
เนี่ยมันก็ร้านค้าออนไลน์เนี่ยบิ๊กคาเมล่าเชียงรายเนี่ย นี่ลิงก์ของเขานะ เขาบอกสั่งมาจาก บิ๊กคาเมล่าเชียงราย พอมาถึงที่นี่ไม่มีหรือเขาแอบอ้างหรือเปล่า
ว่า ตัวนี้มันยังบอกเข้าเต็มเลยนะมันยังมีวางกันนะครับ
อ๋อหรือว่าเขาแอบอ้างบิ๊กคาเมล่าเชียงราย
อาจจะส่งมานี่แล้วก็ให้นี่แพ็คส่งให้ก็ได้ครับ
ตัวนี้แหละไม่มีส่วนลดแล้วเนาะค่ารีวิวให้นี่ จาก
เอาสุดสลัด 7,900
9,990 นะครับมีถึงวันที่ 16 เดือนนี้ก็จะปรับราคาเป็น 9,990 บาท
ถือว่าเป็น10,000 บาท
อ่ะ
คุ้มครับ
คุ้มเลยคุ้มที่ไหน
คุ้มที่ไหนละตอนนี้ อยากร้องไห้เนี่ย
เอาตัวนี้เลยอ่ะ เอาเลยตัวเนี้ย ผู้จัดการจ่าย
ตัวนี้นะครับนะ
ถ้าซื้อทีเดียวนี่คุ้มอยู่
<laughs> สามเตือไหม
วันนี้ผมซื้อไม้ที่นี่ร้านนี้ไป3 ตัวแล้วนะ
ดูหน้าเขาเขามีความสุข
ฮะ
อย่าให้ดูหน้าน้องฝ้ายนะ
แต่ว่าเดี๋ยว
เหงาเหมือนผักไม่ได้รดน้ำ
จะให้เธอพี่เธอจะหรือว่าเธอจะให้พี่ปรับ
ไม่เอาจะ
ไอ้อันนี้ก็80,000 กว่า
ใจเย็นพ่อใจเย็น
นะ เฮ้ยให้ได้นะ เอ๊ะไอ้ตัวนั้นเท่าไหร่นะตัวเนี้ยที่ว่าจะเอานะที่ว่าพี่ถามอะ
82,000เลยมั้งครับ
82,000
โอ้โหตอนนี้เหมือนปอดทำงานไม่
80,000 กว่า
โอ้ภาพสวยเลยแบบเธอแบบ
เต็ม
นั่นเป็น full frame เนาะ
full frame ข้างหลังนี่เบลอหมดเลยซื้อเลนส์อีกเท่าไหร่
เลนส์นี่ถ้าจะเอาดีๆน่าจะ29,000กว่านี้ครับของ Tamron นะแต่ถ้าเอาของไทยอ่ะ60,000กว่า
เอาแบบเลนส์ full frame เหมือนกันเท่าไหร่
ครับประมาณสองเลน20,000ปลายถึง60,000นะครับ
เลนถึง
ถ้าเลนส์แบบ kit นะครับเลนส์ kit ทั่วไปนะ
เลนส์ kit ทั่วไปแบบแต่ว่าเป็น full frame นี่นะ
ครับแต่ f 2.8ตลอดช่วงนะครับ
ก็60,000อย่างดีๆหน่อยอันนี้ 80,000 อันนั้น 60,000
แสนแสนไม่ดิ
แสนนิดนิด
แสนกว่านะ
เอาแสนสาหัสใช้เดิมไปก่อนอ่ะ
ปองคุณเป็นไงครับ
เล่นเขาอย่างครับ
ถึง 80,000
ปองคุณเป็นไงดูพ่อช็อปแล้วเป็นยังไง
GDC
กำลังคิดเลยว่าถ้าพ่อเบื่อกล้องเดี๋ยวก็เอามาให้รู้คือเก่า
โอ้ แล้วลูกจะใช้ต่อพ่อไหมล่ะ
ไม่รู้อาจจะเก็บเอาไว้มั้ง
เอาถึงช่วงเวลาขายของนะครับใครอยากได้ก็เรหลังครับ ขายแบบไม่ต้องถามว่าขาดทุนเยอะหรือขาดทุนน้อยขาย 4,500 บาทพร้อมที่ชาร์จตัวนี้จะดีมากคือใช้แล้วติดใจคือ
เสียงค่ะ
เวลาเราใช้เราเก็บในกล่องมันก็จะชาร์จให้เราเลย มันปิดไว้เนี้ยมันจะชาร์จแล้วเราจะใช้มาก็เต็มแบตเตอรี่เต็มแล้วแบตเตอรี่ใช้ได้8 ชั่วโมง
แต่ว่าขอย้ำนะคะใช้ได้แค่คนเดียว
นะครับ
ตัวเดียว
มีมันจะชาร์จให้อย่างนี้ต่อเลย ก็คือสำหรับคนที่ถ่ายคลิปคนเดียวอ่ะ นะ แล้วผมก็ไม่ลดเลยนะถ้าไม่ขายไม่ได้ผมก็รอบางทีFC เจออีกตัวนำมาส่งให้ ก็คือที่จริง2 คนก็ได้นะเราต่อมันมีไมค์สายต่อระวางกลางนี้หรือว่าเราวางอย่างนี้ก็คุยกันชัดเลยเสียงดีเลยไม่ใช่ว่าอ๋ออย่างนี้แล้วดังแค่คนเดียวนะคือ
แต่มันมีอุปกรณ์เสริมอยู่อีก
เอ๊ะชำระแบบไหนครับ
เยอะเต็ม
เต็ม
ฮะ
ชำระแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวจ่ายผ่านบัตรแล้วนะเงินสดมันไม่มีสักบาท
สแกนนะคะ
สแกนครับ
สแกน ครับ
สแกนนี่กันเลย
เราต้องจ่ายก่อนไม่ไหนแล้วกล้องอ่ะเอาไปแล้วเหรอ
กล้องอะไร
ไม่ผมมาไปไหนละ
ไม่เอาไปยิง
เอาไปยิงอยู่อ่ะเธอไปสแกนสินะก็มีอีกหลายอย่างที่
7,990
7,990 บาท อาทิตย์กว่า
นอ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 มันมีขาอย่างไปไหนนี่
นอ
เอาไปให้เลยครับ
มันเอาไว้กลางรถตู้แล้วก็น่าจะมีดิ้นไปดิ้นมาแล้วตกข้างประตูแล้วเราเปิดประตูแล้วเราก็ไปเลย รู้อยู่ว่าตกอยู่ 2-3 ที่นะที่มันตกอ่ะ
ก็ได้ก็เจ้า
7,990
7,990 บาท
เคยมีคนป้าครับเอามาคืน
ผมก็เอาลงเพจแล้วนะ
เคยมีคน
คนดูเป็นหมื่นกว่า 20,000 แล้วแต่ไม่เห็นมีใครทักมา ก็มีอีกหลายอย่างที่อยากได้นะครับ นี่คาเมล่าตัวนี้มี GoPro 10ก็มี คือเคยซื้อ GoPro 10นี่ก็มีโอกาสที่จะสอยอยู่ คือผมเคยซื้อของหลายครั้งแล้วคือ ถ้าซื้อที่นี่มันเคยเสียครับแล้วเราเอามาเคลมมันง่ายมากอ่ะ อย่างไม้เนี่ยนะอย่างไม้ตัวที่ของผมซื้อนี่นะถ้า1 ปีนะประกัน1 ปีนะครับเสียเขาเคลมให้ คือซ่อมให้อะไรบางอย่างเลยรอบก่อนเคยซื้อไปตัวแรกนั่นอ่ะ มันเสียเขาก็ส่งซ่อมให้เลยนะครับก็ดีคือถ้าเราซื้อช็อปออนไลน์มาเนี่ยเวลามันเราไปเรามีปัญหาเนี่ย มันอาจจะเคลมยากไม่รู้จะไปฝากเคลมที่ไหนนะนี่เรามีหน้าร้านเราเก็บใบเสร็จไว้ให้ดีๆซื้อพวกนี้ต้องเก็บใบเสร็จไว้อย่างดีผมมาซื้อเมม SD card ก็ เสียก็เคลมฟรีเลยครับ ก็ดี แต่ตัวนี้สนใจอยู่นะ เมื่อกี้ เอบอก Mark อะไรไม่รู้เมื่อกี้นะ82,000ครับ ไม่รวมเลนนะ
จับของเขาดีๆนะ
ฮะ
จับของเขาดีๆนะ
อันนี้ไม่รวมเลนนะอันนั้นไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นคล้ายๆกับตัวนี้ตัวนั้น แต่ตัวนี้ของหมด
ก็ครั้งนี้ก็เก็บให้ได้สัก2 เดือนก็ยังดีนะคะ
จะขอสัก2 เดือนเนาะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ไม่ลองเหรอลองไหมไม่ต้องลองนะแกะดูไหมไม่ดูแล้วเนาะ
แต่ลองกันได้นะครับ
ฮะ
ลองดูกันได้หรือว่า ก็7 วันคืนได้ครับ
จะลอง
7 วันคืนได้แต่ว่าให้เก็บไปเสร็จดีๆนะ
7 วันก็หาครับ แต่ถ้าเลยเราต้องเคลมครับแต่ถ้าหายไม่ได้นะ
ถ้าหายมาได้กำลังจะว่าแล้วถ้าหายเอามาให้กอยังมันอยู่เดือน
มันน่าจะมีสำรองให้ขายเนาะเราก็ไม่อยากจะซื้อใหม่นะแต่ว่าซื้อไปแล้ว
มันหมูมีขายแยกนะครับ
ทำไม มีก็จะ
มันหมูมี
นี่ผมจะขายอยู่ 4,500 เนาะใครอยากได้ทักมา
ไม่ครับคุ้มอยู่นะ45นี่
คุ้มเลยแหละเนาะ
นี่ครับ
ก็ซื้อไปได้2 อาทิตย์เอง
อาทิตย์กว่าถ่ายคลิปไม่เกิน3คลิปอ่ะ2คลิปมั้ง
ยังนับคลิปได้อยู่เลย
ไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นเมื่อไหร่จะมาได้ตัว80,000นะ
จ้า
มันต้องมัดจำครับ
อ๋อต้อง pre-order
ของขาดครับของ
อ๋อ pre-order เนาะ ถามว่าอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
เผื่อพี่ วันที่16เดือนหน้า
นี่เอาใส่กล่องไปด้วยจะลืม
<laughs>
โอ้ยสั่นไปหมดแล้ว
นะถือหน่อย
เจ้าเอาขอบคุณเถอะ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับผม
เจ้าขอบคุณค่ะ
ก็มาดูได้ครับ Big Camera เชียงรายที่ใน เซ็นทรัลเชียงรายนะครับไปแล้วน้องบาวมีโอกาสได้ไหมอุดหนุนไหม
เจ้า
ครับผมไปแล้วครับ
โอ้มาตรงนี้ก็
ฮะ
ทำให้อยากได้ของหลายๆอย่างนะพาลูกไปซื้อไก่ก่อนสิ
ฮะ ไปไหนตรงไหน
ไก่ข้างบนครับแหมได้ของตัวเองแล้วลืมลูกลืมเมียเลยเด้อ
Saramonic Saramonic
ก็ไม่ค่อยอยากถือเท่าไหร่แล้วเนาะไม่มีแรง
เดี๋ยวเบื่อก็เลิกใส่คือเก่า
วันนี้
เอาบนอีก
ลูกแม่ไง
วันนี้ก็เสียเงินตามเคยแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นของที่ต้องได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์อีสานกันอีกโอ้โหไปอีสานไปถึงทะเลไปนู่นก็ไกลก็ คิดว่ากลับมาแล้วใช้ดีแล้วค่อยซื้ออย่างงี้ก็ไม่ทันได้ใช้งานอีกแหละ ไหนๆก็ แต่ว่า หลังจากตอนนี้ไปเราก็ต้องใช้แล้วก็ต้องเก็บ ในกล่องตลอดแล้วมันก็เป็นบทเรียนครับรอบก่อนก็คิดว่าจะใช้ต่อแหละเอาหนีบสายไว้
ลุงเด่นต้องมีบทเรียนทุกอย่าง
ต้องมีบทเรียนก่อน
ชิ้นแรกก็ต้องหายก่อนชิ้นที่สองค่อยอยู่นานหน่อย
พออยู่นานหน่อยก็ดีแล้ว
ชิ้นที่สองก็อยู่นานนิดเดียวนะชิ้นที่
ถ้าชิ้นที่3ไม่เอาแล้วเปลี่ยนรุ่นใหม่มันเปลี่ยนโฉมแล้วไง ตัวก่อนมันไม่ได้โฉมนี่นะครับตัวก่อนมันเป็นโฉมไอ้ สีดำไม่มีบอกแบตเตอรี่
คุณขึ้นไปก่อนครับ
ตัวนี้มันมีบอกแบตเตอรี่
คุณขึ้นไปก่อนครับ
ดีใจไหม
ไม่
ดีใจไหมจะได้ของใหม่
<laughs> ไม่แต่ถ้าเธอพาฉันเข้าร้านสีแดงๆอะไรมีเป็นโซ่สีเหลืองๆ
อ๋อแล้ว KFC เดี๋ยวพาไปร้านแดงๆใช่ไหม KFC พอคุณกำลังจะไปพอดี
กูอยากไปซื้อ RTX ก็คอมจะได้แรง
เนี่ยที่จริงเนี่ยได้อะไรคล้องแขนคล้องคอไปแล้วนะเนี่ย
โอ้ก็เมื่อวานที่กาดหลวงที่กาดทุ่งฟ้าบทเธอไม่ซื้อดังก็ลงเกรงก็ลงเกรงน่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อายาบีมือลูก
ตรงไหนตรงนี้ไหม FC ตรงนี้
ไป
ตรงไหนเดี๋ยวแม่ดูก่อน
มันอยู่ชั้น3ไม่ใช่เหรอมันอยู่ชั้น3ไม่ใช่เหรอ
อร่อยไหมครับ
หิวจัดเลย ปองคุณสั่งอะไรบ้างครับขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยนะคะโอ้โหกินใหญ่เลย
โอ้
ป้านี่น้ำลายไหลแล้วเนี่ยปองคุณกินคนเดียวไม่ชวนเลย
เป็นไฟโคตรร้อนเลย
เป็นไฟโคตรร้อนเลย ขอดูหน่อยโอ้มาดูครับปองคุณสั่งอะไรบ้าง
มีกินวิงแซบเยอะไปไหนไม่ชอบกิน
ไก่ปิ้งแซ่บก็มี กินโชว์หน่อยเร็ว
ฮะ
ไม่กินโชว์แล้วเหรอ
เก็บไปกินที่รถ
โอเคเดี๋ยวรอคุณพ่อเด่นก่อนนะคะคุณพ่อไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
พ่อเมื่อกี้นี้พูดไม่หยุดเลย
พ่อเมื่อกี้พูดไม่หยุดเลยพ่ออะไร
ดีใจมั้ง
ดีใจแล้วเราสองคนเหรอพูดได้ไหม ไม่ได้พูดเลยเพราะว่าอะไร
ไม่ได้
<laughs> เราสองคนเสียตังค์ใช่ไหมมาแล้วค่ะมาแล้วไปกันแล้วนะ
จ้าไป
รอใครเลย
แม่อยากได้รถโบราณเหมือนมินิคูเปอร์ใช่ไหม ลุงแนะนำให้เลยรถอีแตน
ดูดิเขามาห้างทันทีดูดิ เราเลือกใช้เส้นทางธรรมชาตินะมา
ไป speed แล้วเลย
เราเลือกใช้เส้นทางธรรมชาติครับ
เพราะเราไม่ใช่คนธรรมดา
เอาขายนะพี่น้องขายครับขาย มีกล่องพร้อมเซตพร้อมอุปกรณ์พร้อมสายนะครับมีสายนั่นสายแจ็คยาวๆมาต่อนี่อีกเวลาใครไปถ่ายคลิป DSL AS A อะไรนะคุณ A อะไรนะ ASMR อะไรนะมันขวาบเข็บขวาบเข็บตัวนี้ดีสุดแล้วนะ ผ่านการใช้มานานถ้า ใช้มาหลายเวอร์ชันแล้วผมใช้มาแต่เวอร์ชันที่มันไม่มีแบตเตอรี่นั่นน่ะตอนนั้นสีดำก็ยังอยู่ในรถนะ ก็ถ้าอยากได้ทักมาที่เพจได้ 4,500 บาทรวมค่าส่งไม่ต้องต่อนะครับไม่ลดละ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้เก็บไว้ แต่ถ้าใครเจอ
ส่งกลับมาให้ด่วนเลย
ส่งกลับมาให้ครับเดี๋ยวพี่เก็บไปพี่ก็ใช้อะไรไม่ได้ไง อย่างผมมีผมก็ ใช้อะไรไม่ได้
โอเคค่ะ
แต่คงมีคนเก็บได้เขาคงงงอยู่ว่ามันคืออะไร คงมีคนเก็บได้แน่นอนอ่ะ1,000,000%อ่ะ
มีคนเก็บแล้วล่ะแต่ยังไม่ใช่ FC ลุงเด่น
แต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรสีส้มๆเกิดเขาไปถามลูกถามหลานมาก็เดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวผมโอนเงินให้ นี่ก็ของใหม่เราใช้พรุ่งนี้ใช้งานเลยนี่ Limited Edition สีส้มเจ็ด เอบอกสีส้มขนาดนี้ยังหายเลยพี่ สีดำว่าจะหาไม่เจอนะสีส้มขนาดนี้พี่ยังทำหายได้ยังไง หายไปแล้ว
ขนาดคนขายเขาก็ยังอู้ใจตัวเลย
บ่แม่นซื้อเซ็ตเปิดรถมาอีกที่มันหล่นมาจากหลังคารถนี่เว้ย
พี่เก็บรักษาดีจะตายพี่ก็วางเงี้ยไปขึ้นรถขึ้นรถไป
ว่ายังไงนั่นแหละจะตก
ว่าอย่างเงี้ยอ๋อเผื่อได้ลืม ไป ของใหม่เก็บดีๆหน่อย
กวนประสาทตลอดเลยนะ
เปิดรถบ่ได้
ของใหม่ต้องเก็บดี
โอ้โห
ๆใช้สองที
วันแรกนะคะที่ได้ของไปนะคะเขาเก็บใส่ตู้
ของใหม่เก็บดีๆมัดดีๆ
อย่างดีค่ะ
เก็บอย่างดีเลยแหละ
วันแรก
ใบรับประกันไปไหน ในใบเสร็จห้ามหาย
วันที่สองก็เริ่มกระจุยกระจายวันที่สามหายซ้ำ
ของมันต้องใช้ ของมันต้องมี
อยากบ่นเนาะ
ของดีอย่าบอกใคร อะไร
อยากบ่นไง
เขาแก่แล้วเหรอ
FC อยากเห็นน้องฝ้ายบ่นไหมคะ
อยากเห็นเลยครับ ถ้าเห็นแล้วจะเสียใจ หายใจไม่ออก
แม่นี่นึกว่าจับเกณฑ์ทหารตอนโอนเงิน
จิ้งจกว่ะเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย วัดมันอยู่บนหลังคาแล้วมันวิ่งเข้ามาในรถเนี่ย
ไปถอย
ถอยชนรถเขาอีก
อันนี้เดินกลับบ้านตัวใครตัวมันแล้วนะ ไม่อยู่ด้วยแล้วนะเคียวเองนะ
แม่จับได้ใบแดงวะทำไมเกือบสลบเลย
ได้เลยนะลูก
แม่จับได้ใบแดงวะ
ตอนนี้ไม่รู้อะใบแดงใบอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ยหน้าเวออยู่ตอนเนี้ย หมดตังไปเดินตลาดก็ตังหมดเกลี้ยงกระเป๋า พอมาถึงเชียงรายยังโดนปล้นอีกอ่ะบอกคุณ
ของดีใช้เหอะของดี เย็นแล้วเนาะ เย็นมาทำไมเปรี้ยวปากอีกแล้ว
หาเงินตังอีกแล้ว
แวะเซเว่นไหมแวะร้านสะดวก
ตังอีกแล้ว
แวะร้านสะดวกซื้อสักหน่อยไหม
วันนี้เธอเลี้ยงฉันได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้คำถามฉันก็ไม่เหลือสักบาทนะ
บอกว่าถ้ามา กลางคลิปจะให้50ถ้ามาต้นคลิปจะให้100ตอนนี้ยังไม่ได้สักบาทเลยเนี่ย
ตายละลืม
เอาแล้วจ่ายตังค์ด้วย
นึกว่าพระเอกลืมไปแล้วพระเอกถามมาค่าตัวครับค่าแรงคลิปละ100 บาท กี่คลิปแล้วเนี่ย โอ้ยตาย ไม่หลุด300แล้วเนี่ย
จ่ายแล้ว
เดี๋ยวรอขายไม้ได้ก่อน ขายไม้ได้ใครอยากได้ไม้ซาลามอนิกนะครับ 4,500 บาทขาดตัว ส่งฟรี
FC ค่ะรีบมาซื้อเด้อผู้ใดกำลังสิเฮ็ด YouTube หรือว่าเฮ็ดยัง
เอาไปขายเอาไปไลฟ์สดนะเอาไปไลฟ์สดทำ YouTube คนเดียว
ได้อยู่เกาหลีมาซื้อเด้อ
ขายออนไลน์ขายอะไรก็กลางคืนก็ไลฟ์สดเสียงชัด
แล้วก็การโอนเงินอย่าโอนเข้าบัญชีอื่นนะคะให้ย้ำนางสาวสุภาพรศรีกุญจรเท่านั้นค่ะไม่นั้นคุณจะโดนมิจฉาชีพนะคะโดนหลอก
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย โอนเข้าบัญชีนี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะถ้าเป็นนายเกษมพรหมเมืองห้ามโอนเด็ดขาด
อันนี้พี่ซื้อนะอันนั้นพี่ซื้อ
เขาคือวิชาชีพตัวจริงนะคะ
อันนั้นพี่ซื้อนะเนี่ย
พอดีคือลูกค้าโอนเงินมา เยอะมากแต่ตอนเนี้ยมันไปดังอยู่ในบัญชีเขาหมดเลยค่ะ
อันนั้นพี่ซื้อเองอันแรกเนี่ยอันที่สองนี่เฉย อันแรกพี่ซื้อเอง
อย่า น่ะเห็นไหมเนี่ยอย่า
เธอไปเสร็จมาสิเอาไปเสร็จให้ดูหน่อยสิว่าเธอซื้อ
อ้าวเธอซื้อไปแล้วเธอก็มาเก็บตังค์ของฉัน
โอนเกษมนะครับพี่น้องนะ โอนเกษมแล้วจบครับโอนเกษมส่งจริงโอนสุภาพรไม่แน่ จะส่งหรือไม่ส่งไม่รู้อารมณ์ดีก็ส่งอารมณ์ไม่ดีไม่ส่งแต่โอนเกษมโอนปั๊บส่งปั๊บแล้วแต่จะโอน
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้ชิ้นของไปไม่ครบก็ได้
ครบสั่งกับผมครบมีกล่องมีใบรับประกันมีใบเสร็จพร้อมครบ เก็บไว้อย่างดี
เอาไปเอามาสิว่า จะได้ตีหัวกันละ
โอ้ยตั้ง 4,500 แล้วเนาะ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร
ก่อนซื้อเขาพูดดีๆนะเดี๋ยวพี่ขายพี่จะอย่างนั้นอย่างนี้ พอซื้อแล้วก็ แหมเปลี่ยนคนนี่มันเปลี่ยนกันง่ายเนาะเปลี่ยนกันได้นิดเดียวเอง
มันไม่ได้มีแฉกไง
เธอมันน่าจะหลายแฉกอยู่
มีแฉกหรือไม่มีแฉก ไปเปรี้ยวปากแล้วขอสัก200ได้ไหม จริงๆนะเนี่ย
เอาไปไหมล่ะ2 บาทเลย <laughs> ไม่มีเสียงดังก็ลองแถลงเลยอะ หมดจริงๆอ่ะขนาดปองคุณเมื่อกี้ปองคุณว่าไงอะ ไปรูดซื้อไก่อะแล้วมันบอกว่า
ไก่ มันอันนี้สแกนแล้วมันขึ้นว่าผิดพลาด
<laughs> ปองคุณเป็นไงทีนี้
นึกว่าบัญชีเงินหมดแล้ว
<laughs> เห็นไหมขนาดลูกยังบอกเลย หายใจไม่เต็มปอดละ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
อะไรอีกล่ะ ความจริงอะไรอีกเนาะ
ปองคุณมันเก็บความลับพ่อได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวเวลา
ไปพี่น้องเราปิดคลิปกันดีกว่านะครับ
<laughs> ไม่อยากให้ลูกพูด
โอ้ไป
ไป
ไฟแดงไงเจอนี่ โอ้159 นาที คือที่เชียงรายมาให้ดูนี่ที่เชียงรายเนี่ยถ้าติดไฟแดงนะครับ นิดเดียวไม่เป็นไรนะมันอยู่นี่นี่กล้องที่เขาจะส่องข้างหลังเราครับอยู่นี่โอ้นั่นแหละถ่ายรูปมาไม่ นั่นแหละแล้วก็ส่งไปให้ที่บ้านเลย
ค่ะใครมาเชียงราย
วันก่อนพี่เราขายรถ Fortuner ขาวอวบไปพี่เขาก็เลยไปหน่อยหนึ่งใบตอนนี้ใบเสร็จส่งมาที่บ้านละ
ค่ะ ต้องไปจ่ายค่ะ
เราจ่าย
ไม่เป็นไร
ก็เลยระแวงไปนะครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะเข้ามารับติดตามนะครับใครอยากได้ไมค์ซาราโมนิกก็ทักลุงเด่นมาได้เลยนะครับทักเฟซบุ๊กส่วนตัวผมนะครับไม่ต้องทักมาในเพจ ไปนะครับแซ่บบอบัก แซ่บปะครับ พูดได้ดิแซ่บปะครับ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แบบไร
ไปแล้วครับนะ
แบบไร
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณพี่ป้านะ RSC ทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องครัวลุงเด่น Family นะคะโอ้ยอยากร้องไห้เสียงสั่น
ขอไลค์ 100,000
เดี๋ยว EP หน้าไม่เกินอีกวันสองวันเราก็จะเดินทางกันแล้วครับเดินทางยาวนะเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
Family
ตลอน
ทัวร์
ทัวร์
ต้องปิดคลิปด้วยคำว่า Family ตลอนทัวร์นะครับจะไปไกลมากทีนี้
ค่ะเพราะว่า ค่ะเดี๋ยวเราจะเที่ยวนู่นแหละค่ะอีสานไปทะเล
พ่อซื้อกล้องมาราคาเท่าไหร่นะ
ฮะยังไม่ได้ซื้อ
ลูกยังจะถามพ่ออีกทำไมก็อยากได้อีก
ไม่ถึงไม่
วันนี้แล้วก็ดู มือถือไม่รู้เป็นอะไร
มันป่วย
มันป่วยครับต้องเอาผ้าชุบหน้าชุบน้ำแข็งเช็ดตลอดเวลา มันอาจจะป่วยมากมันเคยมีเคสอยู่ใช่ไหมเคสเคยต้องถอดออกครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ผ้าชุบหน้า ผ้า
ผ้าเย็นๆค่ะผ้าเย็นๆมาชุบเขา
ชุบน้ำ ชุบน้ำมันก็ซับไปตลอดอย่างเงี้ยต้องพันอะไรอย่างเงี้ยครับมันร้อนมากเลยอ่ะ เนี่ย
อันนี้ป่วยอีกหน่อยเธออย่าเพิ่งตายนะถ้าเธอตายตอนนี้เธอ
ป่วย
ฉันไม่มีเงิน ไม่มีเงินให้เธอนะ
ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะ31,900นะ S21 นะ ตอนนี้ไปถามมือหนึ่งตอนนี้39,000ตอนวันนั้นมันแตกไงก็เลยไปเปลี่ยนหน้าจอมาเขาบอกอู้ คือตอนนี้มือถือก็ขึ้นราคา นอกจากน้ำมันจะขึ้นมือถือขึ้นอ่ะ
ขอภาวนาให้เธอป่วยอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวรุ่นใหม่มารุ่นนี้ก็จะ
เธอห้ามน็อกเธอห้ามเป็นอะไรเธอห้ามป่วย เธอห้ามตาย โอเคค่ะกลับบ้านกันค่ะ
จ้าไปแล้วครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
จ้าบ๊ายบายัค่ะพี่ป้านาอาจ้า
บ บายสวัสดีครับสวัสดีครับ